สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 4 สิงหาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้รักษาระดับจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 32.443 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 3,353.770 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 98.685 จุด ด้านกองทุน SPDR ขายทองคำออก 1.43 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 953.08 ตัน โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกรกฎาคมของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดการณ์จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีนี้ สะท้อนผ่าน CME Group บ่งชี้มีโอกาส 87.5% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน เพิ่มขึ้นจากระดับก่อนหน้า ประกอบกับหนึ่งในคณะผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาเรียนาคุกเลอร์นะคะจะลาออกจากตำแหน่งในวันนี้วันที่ 8 สิงหาคม เพื่อเปิดทางให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสามารถแต่งตั้งบุคคลที่มีมุมมองสนับสนุน การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดเข้ามาแทน นอกจากนี้นะคะค่าเงินดอลลาร์ได้รับแรงกดดันเพิ่ม หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสั่งปลดกรรมาธิการสำนักงานสถิติแรงงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยกล่าวหาว่าบิดเบือนตัวเลขการจ้างงาน ซึ่งตอกย้ำความวิตกกังวล เกี่ยวกับเจตนาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐในการแทรกแซงความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดสำหรับวันนี้นะคะมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนกรกฎาคม ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,344 ดอลลาร์ 3,333 ดอลลาร์ 3,321 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,308 ดอลลาร์ 3,293 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,363 ดอลลาร์ 3,373 ดอลลาร์ 3,386 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,413 ดอลลาร์ และ 3,423 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 4 สิงหาคมปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ4ครั้ง ราคาครั้งที่ 4 ปรับลดลงมา 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาท
แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ